ลำบาก นี่คือน้ำอะไรนะ
น้ำถ่าน
น้ำขี้เถ้า
ขี้เถ้ากับถ่านนี่ก็ไม่เหมือนกันอีก
ถ้าถ่านมันคือถ่านอย่างเดียวไงแต่นี่น้ำขี้เถ้า เพื่อเอาไป ฆ่าแมลงไข่หนอน ตามในแบบ
เอ้า
ในแตงอะไรเงี้ยไป เฮ้ยหนัก ใบติด ถ่านสะเก็ดถ่าน ติดใบ ดีละ มันมีความเป็นด่าง ได้แบบว่าฆ่าไข่แมงอะ ไข่หนอนที่ว่าแบบกำลัง ทิ้งทิ้งไว้ เจ็บแขนมาก เดินน้ำเยอะแล้วเนี่ย ต้นเล็กก็เป็นแล้วนะ แต่เห็นมีดินมีอะไรเกาะอยู่ที่ ไม่รู้เป็นหนอนหรือเปล่า นึกออกไหมที่เป็นแตงอ่ะ
อืม
เป็นลูกแตงอ่ะ ไม่แน่เป็นแบบเหมือนไข่อ่ะเหมือนไข่เพี้ยไข่หนอนอะไรเงี้ย หวังว่าคงรอดนะ ถ้าโดนไปมันอาจจะฝ่ออะไรเงี้ย ของหน้าเหมือน ไม่ค่อยมีนะของนาต้นที่สูงอ่ะ ไม่ค่อยมีเพลี้ย ไม่ค่อยมีหนอน แต่ของเรามันมี
จะรดผักกาดปะ
น้ำไม่พอ สวยแล้ว โอ้โห ไปเยี่ยม ใบอวบใช่
เราอยู่บนเขา
เห็นใช่ไหม เอ๊ะต้นมะละกอ ลืมไปเลย ก็จะไม่ได้รดวันสองวันแล้วแน่เลย อย่าชนช้างผักเรานะ สลบหมดเลย แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้มะรืนนี้น่าจะฟื้น รอดูไปก่อน งามมาก รู้สึกว่าแตงงามนะ แต่ว่าเออ วันนี้เราพา เราเอาขี้เถ้า ขี้เถ้าแล้วก็ ผสมกับ น้ำเปล่านะทุกคน แล้วก็แบบ คนให้เข้ากันแล้วหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ แล้วมาลดที่แตงนะทุกคน เพราะว่าแตงเราหนอนเริ่มลงนะทุกคน เราไม่ได้ใช้เอ่อยาฆ่าแมลงมาฉีดนะ แล้วก็ลองใช้ภูมิปัญญานะ แบบว่าเออ หา หาพวกขี้เถ้า ดินเผาไฟอะไรเงี้ย แล้วก็มันผสมกับน้ำแล้วก็เอามาฉีด เราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะหายไหมแต่เราก็เคยเข้าไปหาข้อมูลใช่ไหมว่าแบบ ในขี้เถ้าอ่ะเหมือนมันจะมี ความเป็นด่างแล้วก็ อาจจะแบบ เอ่อยับยั้งการเติบโตของไข่แมลงไข่หนอนนะทุกคนเพราะว่าเราเห็นสังเกตนะ ที่ลูกแตงอ่ะมันเริ่มออกลูกลูกเล็กๆแล้วใช่ไหม พร้อมที่จะติดผล ที่ลูกแตงมันจะมี เอ่อเหมือนดินเหมือนอะไรเกาะ เราก็ว่าไม่แน่อาจจะเป็น เอ่อแมลงมาวางไข่นะทุกคน หรือหนอนมาวางไข่ เราก็ลองเอามาลดดูถ้าแบบได้ผลก็คือ มันก็ดีนะเพราะว่าเราก็ไม่อยากฉีดยาฆ่าแมลงอยู่แล้วว่าเออได้กินเองด้วยอะไรเงี้ย วันนี้ยังลดไม่เสร็จนะทุกคนเดี๋ยวจะลดต่อ น้ำหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูไปเดินไปดูเอ่อข้าวโพดนะทุกคนเราซ่อมอ่ะเราไม่รู้ว่ามันงอกไหมเออเริ่มงอกแล้ว อันนี้มันซ่อมนะเมื่อวานอ่ะเมื่อวานยังไม่งอกแต่วันนี้เริ่มงอกแตกหน่อออกมาแล้ว คือหว่านประมาณสามวันสี่วัน มันก็งอก ถือว่าไม่นานนะแต่ว่าก็คือดินตรงนี้มันไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวเราจะเอา พอพอมันเริ่มแบบโตใช่ไหมเราค่อยเอาอะไรมา มาคลุมหน้าดินอันนี้ก็ คือข้าวโพดนะ ข้าวโพดแหละอันเนี้ย แต่ว่าข้างล่าง อ๋อนี่ก็ข้าวโพด นี่น่าจะใช่ เดี๋ยวหาอะไรมาคลุมหน้าดิน อันนี้ก็ นี่น่าจะใช่นะ แต่ว่าไม่รู้จะรอดไหม เพราะว่าดินมันแห้งกร้านใช่ไหม คือมันต้องรอให้แบบผักเริ่มโตแล้วเราก็แบบจะได้คุมตรงผัก แต่พวกเนี้ยเหมือนพวกเนี้ย อันนี้เราคือล้อมดินเข้ามาที่โคนใช่ไหม คือมันเริ่มโตแล้วเราก็แบบว่าหาเศษหญ้าหาอะไรมาคลุมได้ แต่ถ้าผักไม่โตบางทีเราก็ไม่ไม่ค่อยกล้านะ หลุมนี้ก็คือรู้สึกเหมือนหว่านพร้อมกันนะ ตรงเนี้ย ไม่มีอะไรเลย อันนี้คือพวกที่หว่านก่อน ไอหย่อนเมล็ดก่อนใช่ไหม มันก็แบบรอดนะทุกคน ก็คือแบบ อืม รู้สึกว่ามีตรงนี้เราใส่ตรงนี้ไว้ต้นหนึ่ง เออเออ แตกหน่อนะ แตกหน่อนะแต่ยังไม่ออก ยังไม่ ยังไม่แตกรากนะ แต่กำลังจะแตก เปิดปิดไว้นิดหนึ่ง คือถ้าพยายามล้อมอ่ะ ให้มันแบบมี มีหญ้าอะไรเงี้ย มันดินมันจะสวยขึ้นนะ ตรงเนี้ยดินมันก็คือแบบ มันเป็นดินกร้านๆ แต่ว่าคือต้องรดน้ำเป็นเวลานานเหมือนตรงนู้นอ่ะ เหมือนตรงนู้นใช่ไหม พอรดน้ำเป็นเวลานานมันก็แบบ ดินได้รับ เอ่อ การเติบโตอะไรพวกเนี้ย เหมือนพวกเนี้ยคือแบบต้องรอนะ ตรงนี้ก็มีหลุมนะรู้สึกอ่ะ ตรงนี้ก็มีข้าวโพด ตรงนี้ก็มีข้าวโพด แต่ยังไม่งอก ตรงนั้นงอกแล้ว คือนี่แบบว่าหว่านพร้อมๆกัน นี่ไงอันเนี้ยงอกแล้ว อีกต้นนึงมองเห็นไหม อืม หนึ่งต้น ที่จริงตรงพวกนี้ก็มีนะ แต่ว่าเออ เดี๋ยวต้องรอให้มันโตนิดนึง แล้วก็ค่อยเอาปุ๋ยมันใส่ ดินมันจะกร้าน แล้วเราก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะ ขุดดินไม่ค่อยลงเลยตอนแรกอะ เดินไปดูแตงกันนะ แตงสวยมาก แต่ว่าแบบ มันเริ่มมีหนอนมาลงนะ เดี๋ยวเราให้ดูนะดอกแตง เดี๋ยวมาดูนะทุกคน เราจะถ่ายให้ดูแตง
คนจอดหมอนหิน
เราจะให้ดูแตงนะ แตงเรามันเป็นแบบ อ๋อ ไม่รู้ว่าเป็นแมลงไข่หนอนหรือว่าอะไรนะ เราไม่แน่ใจ
รดน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังไม่เสร็จ อันเนี้ยน่าจะเป็นไข่หนอนนะเราว่า แต่อันเนี้ยคือดอกตัวเมียนะ มันจะมีลูกเล็กๆ แล้วก็ติดดอกมาด้วยอะไรเงี้ย ดอกตัวเมียมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็คือแบบ
ไข่เพลี้ยหรือเปล่า
เราว่าอาจจะเป็นไข่เพลี้ยไข่หนอนอะไรเงี้ย
นั่นไงนั่นไงตรงนี้ก็มี เนี่ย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 
แต่ว่าเราลดน้ำไปแล้ว เดี๋ยวจะลดอีกรอบนึง ลดน้ำผสมขี้เถ้า เพราะว่ามันจะฆ่าแบบยับยั้งการเติบโตได้นะ เราก็ไม่แน่ใจนะว่าได้หรือเปล่า อันนั้นอะข้างบนนั้นก็คือใช่นะทุกคน เห็นไหมมุม อันนั้นคือดอกตัวเมีย ดอกตัวเมียจะมีลูก เล็กๆ แล้วก็มีดอกผสมด้วยนะ แต่ข้างล่างสุดอะ ข้างล่างสุดนั้นคือดอกตัวผู้นะทุกคน ที่อยู่ที่โคนพวกเนี้ยอ๋อ ใต้ต้นพวกเนี้ย พวกนี้เป็นดอกตัวผู้หมดเลย คือมันจะเป็นออกมารอบแรกอะ เสร็จแล้วแล้วรอบสอง
นี่ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละ ไหนอะชี้ไป ใช่ใช่นั่นแหละ นั่นดอกตัวผู้นะ มันจะไม่มีลูกติดมันด้วย ถ้ามีลูกติดอันข้างบนอะ ข้างบน อีกอีกอีก ข้างล่าง ใต้ใบอะ นายยกใบดิ ข้างบน ต้นนั้นแหละมันมีอยู่เราเห็น นั่นแหละเล็กๆอ่ะ
อ๋อเรามองไม่เห็นไง
กล้องกล้องมองเห็นไง นั่นแหละเล็กๆนั่นแหละ อันนั้นคือดอกตัวเมีย แต่ว่าอย่าทำ
โอเค
มันก็จะค่อยๆเติบโตอ่ะ ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็คือแบบ
เขาเรียกว่าลองแตะเฉยๆ
แต่เนี่ยเราว่านี่น่าจะเป็นไข่หนอนไข่อะไรแล้วแหละ เราก็เลย
ไข่เพี้ย
เอา เอออาจจะเป็นไข่หนอนไข่เพลี้ย เมื่อกี้พูดไปพักหนึ่งอ่ะ ไม่ได้เรคคอร์ด <laughs>
พูดคุยกับใคร
ตลกแบบ ไม่รู้คุยกับใคร อันนั้นก็คือแบบเริ่มสูงละ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ไหม นี่หนอนน่าจะของจริงใช่ไหม มีหนอนไหม
<laughs> ไม่รู้ไม่เห็นเลย
อาจจะมีอยู่แหละมันชอบม้วนเข้าไปอยู่ในยอด แล้วก็กิน
อ่ะไม่มีตีไม่มีตีมันอาจจะแบบมันอาจจะมีแต่เรามองไม่เห็นหรือว่ายังไงก็ไม่รู้
มันอยู่ข้างในเลยเราว่า
เออ
นาย เอา นายถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราว่าต้องเขี่ย เพราะว่ามัน มันม้วนยอดเราหมดแล้ว นายอย่าห่างเยอะ เอามาชิดๆตรงเนี้ย เนี่ย น่าจะแบบใช่ละ
นั่นไง
ไหนวะ
ไม่ใช่เหรอนั่นแหละ
มองไม่เห็นเลย
นั่นแหละที่จิ้มนั่นน่ะ
เนี่ย มันเน่าไง
เออ อ๋อใบเน่า
อืม
เฮ้ยกินจะเน่าเลยเหรอ
มันห่อไง
นอนไม่รู้อยู่ไหน นอนอยู่ไหน
นี่ถ้าทำแรงเดี๋ยวไอ้ยอดมันตายอีก ยอดมันก็กำลังจะเติบโต
ไม่มีแล้วมาไม่มีแล้ว
อืม
อย่าไปเคลียร์ดิพอพอพอ
ห่อซะ เนี่ยตรงนี้มันยังดีแบบเนี้ย มันจะคลี่ได้ นี่คือเม็ดลูกหมดเลยนะ
อย่าไปทำแรง
ลูกดี ลูกไม่ดีก็ไม่รู้ แต่ว่าก็คือเป็นลูก อันนี้ก็คือลูก นี่จะเป็นลูกเมีย แต่เนี้ย
จะรอดยัง พอนั่งสักแป๊บ
นั่งสักแป๊บเลย
งั้นเราอยู่แล้วนะ
อืม